ซึ่ง บี อาร์ วี ใหม่ของเราในครั้งนี้ค่ะ ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลย จะเห็นว่ายังคงเอกลักษณ์ของความเป็น SUV นะคะ ที่มีดีไซน์ที่ สปอร์ตแข็งแกร่งนะคะ ด้วยรูปแบบที่ยกสูงมี ground clearance ที่สูงขึ้นนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มคุณค่าของความเป็น MPV ที่มีห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย
เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับ Honda บีอาร์-วี ทั้งวันครับ สวัสดีครับคุณโก้
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับผม
แหมวันนี้เราสองคนพร้อมกับเพื่อนๆสื่อมวลชนอีกมากหน้าหลายตาเลยนะครับก็เรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยนี่แหละครับที่มีโอกาสที่จะได้มาสัมผัสกับ Honda บี อาร์ วี Generation ที่สองที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆกลางเดือน
ครับที่งาน
ที่
สิงหาคมครับ งาน Big Motor Sale
อ๋อ
นะครับ
เปิดตัวพร้อมราคานะครับก็เป็นที่ได้รู้กันไปเรียบร้อยแต่เรื่องของ
ฮะ
สมรรถนะการขับขี่เดี๋ยวจะได้รู้กันครับ
ในวันนี้แหละครับ
ก่อนที่ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องการขับขี่ก็คงจะต้องมาดูกันถึงเรื่องรูปทรงสัดส่วนของ บี อาร์ วี ใหม่นะครับจะสังเกตว่า ตัวถังนั้นมีเส้นคมเลยนะครับพาดยาวตลอดแล้วก็ฐานล้อระยะฐานล้อคือจากล้อหน้ามาล้อหลังเนี่ยครับตลอดแนวชายล่างเนี่ย ยาวกว่าเดิมสี่สิบมิลลิเมตร นะครับ
ช่วงล้อด้านหน้าด้วยนะครับ
ใช่ช่วงแท็กซ้ายขวา
ยาวขึ้น สี่สิบเหมือนกัน
ก็ กว้างขึ้นเหมือนกัน แสดงว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยนะครับก็ทำให้ตัวรถมิติของตัวรถนั้นมีขนาดที่ กว้างขวาง
กว้าง
ยาวขึ้น
ฮะ
ทุกๆมิติอันนี้ก็เป็นเรื่องของขนาดตัวรถแม้จะจัดอยู่ในเรื่องของ
บี SUV
ใช่ครับ
บี เอส ยู วี
segment ที่กำลังเข้มข้นอยู่ในตลาดนะครับ เรื่อง ของรูปร่างหน้าตาแน่นอนว่ามีความเปลี่ยนแปลง หรือว่าเป็นไปตามรูปแบบการออกแบบของ Honda ในปัจจุบันนะครับ การทำตลาดแบ่งเป็นสองเกรดใช่ไหมครับคุณโก้
สองเกรดครับ ก็เริ่มจากรุ่น E แล้วก็รุ่น อี แอล ที่เราจะสัมผัสกันในครั้งนี้ครับ
ครับ
ก็จะเน้นเป็นพิเศษในรุ่นท็อปเลย ซึ่งจัดเต็มในเรื่องของรูปลักษณ์ ตัวรถเนี่ยฮะ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด รวมถึงออปชันต่างๆเนี่ยในเกรด อี แอล เนี่ยถือว่าใส่มาค่อนข้างเต็ม
รวมไปถึงสีสันด้วยนะครับ ถ้าเป็นขาวมุก Slate White เนี่ยก็จะมีเฉพาะเกรดท็อปเท่านั้น
ใช่ครับ
ส่วนภายในก็จะแบ่งเป็นสองรูปแบบการตกแต่งตัว อี แอล ก็จะตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดนะครับ ส่วนตัว E ก็สี สลับกันครับ สีดำแล้วก็ Mocha Grey จะเป็นสีภายในส่วนด้านบนแผง บุเพดานก็จะออกเป็นสีเทา อันนี้ก็เป็นความแตกต่างเบื้องต้นครับ ด้านบน จะเป็น เรียวแหลกหรือว่ารางยึดแหลกหลังคานะครับ ซึ่งก็ จะเป็นไปตามเทรนด์ของรถอเนกประสงค์แบบ SUV ระบบ Honda SENSING ทำงานผ่านกล้องมุมกว้างที่ติดอยู่ด้านหลังกระจกบาน หน้านี่แหละครับ ดีไซน์ภายนอก ต้องบอกว่าโดยเฉพาะด้านหน้านั้น คมเข้มทีเดียวมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมประกอบกับ Piano Black นะครับ วัสดุ สีดำเงาที่ มีส่วนที่จะขับดันเส้นสายต่างๆให้ดู ชัดเจนโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับ ชุดไฟหน้านะครับที่ มีการออกแบบ ในลักษณะที่เป็นส่วนหนึ่ง ของ แนว เส้นตัดด้านบนของแนวเส้นโครเมียมกระจังหน้าก็จะ คล้ายๆว่าเป็นการออกแบบร่วมกันเป็นชิ้นเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์นะครับหรือว่าการออกแบบด้านหน้าก็จะเห็นชัดเจนว่ามีความคมเข้มในสไตล์ SUV นะครับโดยรูปแบบแล้วเนี่ยภายนอกเนี่ยตัวถังเป็น SUV พอมาถึงด้านท้าย มีการออกแบบที่เรียบง่ายนะครับไม่มีเส้นคาดกลางเหมือน SUV ในตลาดหลายๆรุ่นแต่ก็ดูลงตัวนะฮะ มี เรื่องของ ชุดตกแต่งใต้กันชนท้ายซึ่งไม่ได้ต่ำมากนะครับความสูงก็ถือว่าพอสมควรก้มลงไปก็จะเห็น ชุดล็อกยางอะไหล่ นะฮะ แล้วก็ มือเปิดฝาเปิดนี่เป็นแบบชิ้นเดียวบานใหญ่นะครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถที่จะ เลื่อน ปิดเปิด เก็บข้าวของได้ โดยสะดวกนะครับแล้วก็ เบาะ แถวสุดท้ายหรือว่าแถวที่สามเนี่ยก็สามารถที่จะปรับพับเก็บลงไปแล้วก็ยังพอเหลือที่สำหรับวางสัมภาระกระเป๋าได้อีกเล็กน้อย ก็ถือว่า โดยรวมแล้ว คุณประโยชน์การใช้งานที่ ด้านท้ายของ บี อาร์ วี ก็สมกับการเป็นรถอเนกประสงค์สามแถวเจ็ดที่นั่งนั่นแหละครับ ล้อยางถูก ขยาย ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นสีทูโทนนะครับระหว่างสีดำกับสีเงิน แล้วก็ สอดรับด้วยยาง ที่มีความนุ่มเงียบแล้วก็ลดแรงเสียดทานนะครับในขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด มาถึง เรื่องของตำแหน่งท่านั่งนะครับแล้วก็ position ในการ ปรับ ก็สามารถที่จะ เบาะสามารถที่จะปรับขึ้นลงขยับ หน้าหลังได้นะครับปรับเอน ได้โดยใช้กลไกนะครับแล้วก็สำหรับพวงมาลัย ก็ สามารถที่จะปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปรับ เข้าใกล้ตัวหรือว่าให้ห่างออกไปได้ก็จะเป็นแบบสองทิศทางขึ้นลงล่ะครับ ผมก็ปรับให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางกันครับ
ที่มันเร่งดีแบบกันตรงเนี้ย
การขับขี่นะฮะคือ พอเรามีทั้งแรงม้าแรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะครับ มันก็ทำให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกถ้าคนชอบ รถที่ขับสนุกแล้วก็ก็เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดหรือว่า subcompact ที่ให้ความคล่องตัวนะครับมีพละกำลังที่ เรียกออกมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ก็คงจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ในกลุ่มเดียวกัน ถึงแม้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ แต่ก็ทั้งรอบทั้งกำลังก็จะ ค่อยๆขึ้นมาในระดับที่ พอเพียงสำหรับการใช้งาน อัตราเร่งก็ขึ้นมาเร็วเลยนะฮะ เราใช้เวลาไม่นานอยู่ที่
ช่วงนี้อยู่ในโหมด
หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ขึ้นมา ทันทีทันใด
ตอนนี้อาจารย์ Atiti ครับอยู่ในโหมด อาจารย์ Atiti ครับ
ครับผม
racing นิดนึง
สักนิดหนึ่ง
เรากำลัง มุ่งหน้าไปที่สระบุรี
ครับ
ลองความกระฉับกระเฉงของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร
ซึ่ง
i-VTEC นะครับ วาล์วแปรผันทั้ง ไอ ดี ไอ เสีย ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของ Honda เขา
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายแล้วนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้รถยนต์ในกลุ่มนี้ถ้าจะดูๆไปก็ยังไม่มีใครที่ใช้พลังงานทางเลือกนะครับ แต่ละคนก็จะใช้เครื่องยนต์แบบนี่แหละครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ควบคู่ไปกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที
ลองอัตราเร่งกันตั้งแต่ช่วงออกตัวนะครับ ลองในโหมด
นะถ้าเรายกคันเร่งเขาก็จะคลายตัวลงนะครับ
กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าเนี่ย มันจะเห็นผลในเรื่องของการเดินทางไกลเนี่ยครับ
นี่แหละครับ
เรื่องของการเร่ง การแซง รวมถึงความเร็วปลายด้วยครับ ที่จะไหลได้ดีกว่า เครื่องยนต์ที่แรงม้าน้อยในกลุ่มเดียวกันนะ
อือหือ ก็จัดจ้านอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ
ช่วงแรกที่เราขับมาครับ เราจะเน้นการขับขี่แบบ ใช้งานจริงมาเรื่อยๆ ไม่ได้เติมคันเร่งหนัก ไม่ได้เร่งแซงหนักๆแบบนี้นะครับ
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็ทำได้โอเค ประมาณ สิบห้า ถึง สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ
อือฮึ
มันจะแปรผันอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับผม ช่วงนี้ก็จะเพิ่ม speed ขึ้นอีกนิดนึง เพื่อจะลอง handling ในช่วงทางหลวงซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ ที่มีทั้งทางขึ้นลงแล้วก็โค้งกว้างๆ กระฉับกระเฉงดีฮะ
จังหวะที่เราเร่งแซงก็ยังมี paddle shift นะพี่
อ่า
คอย ลดตำแหน่งเกียร์ลงมา
มีให้ใช้ด้วยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น ตำแหน่งที่ชูดขึ้นไปนะครับ ด้านซ้ายก็เลือกที่จะปรับลดตำแหน่งเกียร์ลงมา ผมว่าความเร็วเดินทางระดับ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ เนี่ย เขาช่วงล่างเขา support ได้ ค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เราไม่มีอาการ หวั่นไหว เวลาที่จะขับขี่ยืนพื้นอยู่บนความเร็วเดินทางเนี่ยนะครับ
จังหวะ rebound ครับ ยืดและยุบของโช้ค เนี่ยมันทำได้กระชับขึ้น
อืม
จุดยึดต่างๆของช่วงล่าง เขาเสริมมาเต็มพิกัดกัน
ใช่ ครับรถ กึ่งลดความเร็วก็กึ่งที่ใช้ Engine Brake นะครับ ก็ปรับได้ที่ด้านซ้ายของตัวพวงมาลัย
ช่วงนี้เข้าโค้งนะครับ เป็นไงครับ handling พวงมาลัย
ก็จัดว่าคมพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับการเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัด
คันนี้น่าจะเหมาะกับพ่อบ้านมากนะ มากกว่ารุ่นอื่นๆครับ ถ้ามองในมุมของ พ่อบ้านที่ขับด้วยขับกับแม่บ้านนะ
ใช่ครับ ก็เขาก็
แต่ยังอาจแอบเท่กันบ้าง <laughs> ในสไตล์ SUV นะครับสมรรถนะโอเคขึ้น
ก็พอจะแอบซิ่งได้นะครับ หรือว่าจะไปกันทั้งครอบครัวเนี่ย ผมก็ว่าพละกำลังก็จะพาให้การขับเคลื่อนนั้น ไม่ต้องเค้นกันจนเหนื่อยเกินไปนะครับ เพราะบางทีเรานี่ขนาดเรามาสี่คน ก็ถือว่ายังพลิ้วไหวไปกันแบบสบายๆ ถ้า ต้องนั่งกันทั้งมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ กำลังแรงบิดก็คงมีส่วนช่วยเรามากขึ้น
จังหวะ จากร้อยยี่ขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบจัดจ้านพอสมควรนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่สังเกตดูที่เข็มไมล์
แล้วขึ้นไปแบบนิ่งๆเนียนๆเลยนะฮะ
มันขึ้นแล้วช่วงล่างมันรับด้วยนะ
ใช่
ทำให้ไม่หวิวไม่รู้สึกว่าตัวรถเบาด้วย ขับขี่ดีแบบพ่อบ้านแอบซิ่งซะด้วย
เออนะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะว่ามันมีบุคลิกอย่างนี้อยู่ด้วยสำหรับตัว Honda บี อาร์ วี Generation ที่สองเนี่ย แตกต่างจากรุ่นแรกมากเลยนะฮะ เพราะรุ่นแรกเนี่ยก็จะออกไปทางแม่บ้านมากกว่า ทั้งเรื่องของชุดขับเคลื่อนทั้งเรื่องของช่วงล่าง ตอนนี้เขาก็มีการปรับปรุงโดยทั้งหมดนะครับ
คนละเรื่องเลยฮะถึงจะเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกัน ช่วงล่างพื้นฐานใกล้เคียงกันแต่ทุกอย่างเนี่ยมันปรับปรุงพัฒนาใหม่หมดเลย
มันดูกระฉับกระเฉงขึ้นอย่างชัดเจนพอเราได้มีโอกาสที่จะ
ทั้ง
ลองขับขี่กันจริงๆจังๆนะฮะ
รายละเอียดทางแง่มุมของทางเทคนิคเนี่ยมันก็แทบจะ ปรับใหม่ทั้งคันแหละไม่ใช่เฉพาะ body ทั้งแชสซี จุดยึดต่างๆโช้คอัพ
โครงสร้างใหม่หมดเลยอะครับ
ฮะครับ
ตรงนี้ก็มีผลต่อการขับขี่อย่างชัดเจน
จูนเครื่องยนต์จูนเกียร์ใหม่ดูแล้วมันกระฉับกระเฉงดูแล้วขับแล้ว มันคล่องตัวกว่า รุ่นเดิมเยอะเลย
มีความกระฉับกระเฉงขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะฮะ
นิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการขับขี่ เรื่องของวัสดุภายใน ผมว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย มันค่อนข้างเนี้ยบ ถ้าไม่ไม่ได้มองในแง่ของ ออปชั่นปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกันกับคู่แข่งนะ
ครับ
ในเรื่องของ detail รายละเอียดการตกแต่งเนี่ยถือว่าโอเค
งานดีนะครับ
งานดีงานดี
งานตกแต่งเนี่ยทั้งเนื้อวัสดุแล้วก็ตัวทีมการตกแต่งนะครับ วัสดุเหมือนอลูมิเนียมขัดมันนะครับ
เนี่ยการเย็บหนังก็เดินได้ จริงด้วยนะครับ แล้วก็มี piano black ประดับกับโครเมียมตัดเข้ามา ส่วนจอก็จะเป็นจอสัมผัสคอนโซลกลางขนาด เจ็ด นิ้ว จอนี้ก็ original หน่อยนะครับ ไม่ใช่จอแบบลอยตัวเหมือนพวก บี อาร์ วี หรือ Honda Civic นะครับยังเป็นจออยู่คอนโซลกลาง
ครับ
ช่องแอร์อยู่ด้านบน original หน่อย ก็คล้ายๆพวกแจ๊ส
จะมาสไตล์แบบดั้งเดิม plain ๆนะนะฮะ แต่ว่าใช้งานได้สะดวก
จอสัมผัสค่อนข้างไวนะ จอตัวนี้ก็จะมีกล้องด้านหลังปรับมุมมองได้สามระดับนะครับ ไม่ใช่กล้องมองภาพรอบคัน
ตลอดระยะเวลาที่เราได้ได้ สัมผัสนะครับ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจยิ่งขึ้นก็คือระบบความปลอดภัยแบบองค์รวมของ Honda นะฮะ เวลาเราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เขาก็จะมีทั้ง เสียงเตือนแล้วก็การ การควบคุมพวงมาลัยนะฮะ
ควบคุมพวงมาลัย ไม่ให้ให้อยู่กลางเลนตลอดครับ เป็น lane departure alert
แต่เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กระตุกหรือก็สร้างความเอ่อทำให้เราตื่นตระหนกนะครับ เขาก็จะมาแบบเบาๆ ค่อยๆดึงทีละตึ๊กทีละตึ๊ก
ดึงนวลๆนะ
ก็ เรียกว่าถ้าไม่ถนัดก็ปิดได้ แต่เปิดไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้อยู่ในภายใต้เรื่องของความปลอดภัย อย่างเข้มข้น
ใน Honda Sensing นอกจาก Lane Departure Alert ที่เรา ทำงานตลอดเวลาเลยเวลาเราขับเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีในเรื่องของเตือนการชนด้วยนะพี่
อ่าเมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้านะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในระยะที่ใกล้มากกว่านี้เนี่ย เขาก็จะมีการเตือนแล้วก็ลดความเร็วให้ โดยการปรับลดความเร็ว
เสริมแรงเบรกเหมือนเบรกให้เราจังหวะหนึ่งครับ
ใช่ฮะ ซึ่งเราก็ได้ได้มีจังหวะที่เจอแบบนั้นแล้วนะครับ เช่นมีอะไรอยู่ด้านข้าง เพราะว่าเขาทำงานร่วมกับกล้องมุมกว้างนี่แหละนะครับ ก็จะมีส่วน ช่วยให้เราเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป็นทองร้อนๆเราจะ
นอกจากนี้ ครับ เวลาเราเดินทางไกลเนี่ย ตัว Cruise Control ก็จะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control
ใช่ครับ
ควบคุมความเร็วแบบแปรผัน
เริ่มทำงานตั้งแต่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป นะครับ ก็ จะ สามารถที่จะปรับตั้งระยะใกล้ๆได้นะครับ ตามความถนัด อันนี้ก็มีส่วนช่วยในการผ่อนคลายความเมื่อยล้า ถ้าเราต้องเดินทางไกลนะครับ
แล้วก็ยังเสริมความปลอดภัยด้วยเพราะว่าจะควบคุมระยะห่างจากรถคันหน้าให้โดยอัตโนมัติ
อืม
อ่าช่วงที่รถติดก็ยังมีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ด้วย
อันนี้
มาครบมาครบ
ก็ถ้ารถคันหน้าออกไปแล้วก็เรายังไม่ได้ออกตัวตามนะฮะ เขาก็จะบอกให้เราทราบว่า รถคันหน้าเนี่ยออกตัวแล้ว ออกตัวตามไปด้วย เพราะบางทีในจังหวะที่เราอาจจะต้องสื่อสารกันอย่างติดพันก็มีบ้าง
โดยรวม Honda SENSING เนี่ยเรียกว่ายกมาจากรุ่นพี่เลยนะครับ ทั้งพวก Civic ทั้ง Accord ซี อาร์ วี นะครับ แต่ในองค์ประกอบ detail ของระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันบ้าง
แล้วเขาก็ให้มาทั้ง เอ่อเกรด E และก็ อี แอล ที่เราได้ลองขับอยู่นะครับ รวมไปถึง
อ่ะ
Honda LaneWatch ด้วยนะครับ ก็
อันนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะ ทุกโมเดลเลย Honda LaneWatch
<laughs> จะเป็นระบบความปลอดภัยที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda อย่างหนึ่งแล้วนะ นะ ต้องระบบที่พอเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จะมี ภาพจากกล้องขึ้นที่หน้าจอนะครับ หรือกดที่ ตุ่มที่ปลาย
ตุ่ม
ด้ามเปิดไฟตุ่มเป็นตุ่มๆ
ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม
กดปิดกดเปิดได้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งในเรื่องความปลอดภัยของ Honda
ในโซนผู้ขับตำแหน่งพวงมาลัยเป็นไงครับพี่ ในเรื่องของการปรับ
กระชับแล้วก็พอดีพอดีมือนะครับ เรื่องน้ำหนัก ก็ถือว่าเหมาะเจาะดีสำหรับการเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดนะครับ พอเหมาะพอควรเรื่องอัตราทดก็ไม่ได้คมกริบเหมือนรถในสไตล์ ซีดานสปอร์ตอะไรพวกนั้นนะครับ แต่เขาก็ มี จังหวะมีน้ำหนักที่พอเหมาะพอควรแล้วครับ จูนได้ดีทีเดียว
แผงหน้าปัด ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะ
บอกข้อมูลต่างๆชัดเจนโดยเฉพาะส่วนตรงกลางที่เป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุด
สองนิ้ว
สอง นิ้วนะครับ อันนี้ บอก ในช่วงที่การทำงานของ Honda SENSING ด้วย เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ ระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยนั้น อยู่ในโหมดไหนนะครับ และกำลังทำอะไร
ผู้ใหญ่หน่อยนะ ชอบไอตัวแผงหน้าปัดเป็นอนาล็อก อยู่สองข้าง
ก็ก็สบายตาดีแล้วก็
ดูง่ายๆนะ
แล้วมองชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าแสงทิศทางแสงจะมาทางไหน เราก็อยู่ในช่วงเที่ยงวันนี่แหละ ก็ยังมองได้ชัดเจนแล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดการขับขี่ ระหว่าง ผู้ขับกับ ตัวรถได้อย่างชัดเจนนะ
ก็มององศาการมองกันเห็นหมด
เอออันอันนี้เขาออกแบบมาถือว่าใช้ได้นะฮะ
ถูกอกถูกใจผู้ใหญ่หน่อยนะครับ แต่วัยรุ่นอาจจะชอบ จอ ที เอฟ ที เต็มระบบ
อันนั้นมันฟุ้งฟิ้งไงโอ้
อันนั้นก็ว่ากันไปนะวัยรุ่น แต่จริงๆพวกนี้ดูแลรักษาง่ายนะ มันไม่ค่อยเสียไม่ค่อยอะไรเลย อนาล็อกนี้เราใช้กันยัน
<laughs> ลูกบวชเลยนะ
<laughs> ลูกบวช
เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจน
ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ตัวเบาะแถวสองนี่จะปรับได้สาม step
ครับ
ถ้า step หนึ่งหลังแถวสองก็จะชันหน่อย นะครับ แต่ถ้า
step สอง
นี่ step สองก็พอดีพอดีฮะ
อ่า แล้วก็ยังมีซ็อกเก็ตด้วยใช่ไหมครับคุณโก้ครับ
อ่า power outlet ครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับพ่วงชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนะครับ
เนี่ย อ๋อเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็สามารถทำได้นะครับ มือจับ โอ้โห มีมาให้ถึงแถวที่สามเลยนะครับ
มีหกตำแหน่งเลย
อ๋อ มีพอๆกับแอร์แบ็กเลยนะ หกลูกพร้อมๆกับ
อ่า
เอ่อ มือจับเปิดประตู เอ่อเขาเรียกสำหรับ เอาไว้
ไว้เราเราโหนนะครับสำหรับขึ้นนะครับ อาจจะจังหวะที่เราขึ้นเนี่ย
อืม จะได้ถนัดกัน
เด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็จะได้จับยึดได้ถนัดถนัด
ครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ ทั้ง
มีช่องวางแก้วที่วางโทรศัพท์แท็บเล็ตก็เว้าเป็นช่องนะครับ เท้าแขนได้นะครับจุดนี้ นะครับ ส่วนแอร์รับมาจากด้านหน้าแถว
อืม
แถวสองเหมือนกันนะครับ แถวสามไม่มีแอร์นะ
อืม
ก็รับแอร์มาจากก็น่าจะถึงอยู่ครับ ระยะไม่ได้ไกลมากเกินไป
ครับ ก็ถือว่าเป็นความอเนกประสงค์ภายในของ Honda บี อาร์ วี ใหม่นะครับ รถอเนกประสงค์แบบ SUV สามแถว เจ็ด ที่นั่ง
จังหวะที่ผมออกนะครับ
อ่ะ จะออกด้วยตัวเอง
เลยก็ได้
ผมอยู่ปกแถวสอง ผมลงนะครับ แล้วก็
จังหวะที่ออกนะครับแต่กรณีที่ไม่มีใครดูแลคน นั่งข้างหลังก็สามารถที่จะโยกคันโยกเดียวครับ เป็นแบบวันทัชสัมผัสเดียวครับเบาะก็จะพับลงไปลงได้ง่ายๆเออจังหวะขึ้นลงถือว่าคล่องตัวนะ
การก้าว
ทั้งขึ้นและลงโอเคนะครับ คือเราลงเพียงแต่เราต้องก้มศีรษะนิดนึงนะครับ การก้าวก็อยู่ในในในระดับที่เข้าออกง่ายเพราะเบาะเขายกได้ทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ
แล้วก็สามารถทำได้ทั้งทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ แม้จะเป็นเบาะแยก หกสิบ สี่สิบ
เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้แถวหลังนั่งสบาย ต้องเลื่อน เลื่อนเดินหน้าเนี่ย
อืม
อย่างนี้มันจะนั่งนั่งได้สบายขึ้น เลื่อนให้แถวสองเดินหน้าขึ้นขึ้นไปอีกนิดนึงแถวหลังก็จะกว้างขึ้น
ครับ ครับ ก็
ตัวเบาะแถวสามก็มีหมอนรองศีรษะด้วยนะครับ ตรงนี้ ไม่ได้เน้นไว้ประดับนะยังนั่งกันได้มีหมอนรองศีรษะ
อืมสามารถที่จะลองได้ทั้งแบบปรับระดับให้เหมาะสมกับสรีระนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เลือกปรับเอา อีกระบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นระบบอำนวยความสะดวกสำหรับ Honda บี อาร์ วี ใหม่ ก็คือการที่เราสามารถที่จะกดปุ่ม Start พร้อมๆกับเปิดเครื่องปรับอากาศไปด้วยนะครับ เวลาจอดตากแดดร้อนๆอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะ เข้าไปที่รถก็สามารถที่จะกดปุ่ม Start เครื่องยนต์ได้
กดปุ่มโฮครับ แช่ไว้ครับ เดี๋ยวนะ รถล็อกปกติ กดปุ่มโฮ อ่านี่ครับกดปุ่มโฮครับ ฟังก์ชันใหม่ก็เป็นกุญแจที่มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทกดปุ่มโฮแช่ไว้ นะครับรถก็จะ
เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาพร้อมๆกับ การเปิดระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิให้เรา เข้ารถแล้วเราก็จะได้พร้อมออกเดินทางกันครับ
จัดครับ
ผ่านช่วง high speed บนซุปเปอร์ไฮเวย์กันมานะครับ เราก็มาถึงเส้นทางชนบท สองเลนถนนสวนกัน ก็คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ เรียกว่าเป็นเสมือนหนึ่งรถสองบุคลิกเลยนะครับ จะไปแบบรวดเร็วทันใจ พ่อบ้านสายซิ่งก็ยังทำได้ ขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะ เดินทางแบบสบายๆ ทัวริงแบบครอบครัวนะครับ ก็ เจ้า บี อาร์ วี ใหม่นี้ก็ตอบสนองได้อย่างครบครันด้วยเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตัวเข้ามานะฮะ งานนี้ก็ต้องบอกว่า ในกลุ่ม บี SUV ซึ่งก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในตลาดของประเทศไทยเนี่ย คงจะต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบพอสมควรนะครับ ที่แน่ๆ ถ้าคนที่เป็นแฟนคลับของ Honda นะครับ แน่นอนว่า บี อาร์ วี คงอยู่ในใจท่านอีกหนึ่งรุ่นแหละ แต่สำหรับคนที่กำลังมองหา เอ่อ SUV สามแถว เจ็ด ที่นั่งที่มีคุณสมบัติ ผสมผสานความสะดวกสบายแบบ MPV มาด้วยนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนนะครับ ผมอาทิติคาวสไตล์ คุณโก้ Driving Test
ครับ
แล้วก็ guest ทั้งสองท่านที่เดินทางร่วมทางกันมาตลอดเส้นทางนะครับ คุณแชมป์ วอชคาร์และคุณอู๊ดนะครับ
ครับผม
ครับ ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ